เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ประเทศไทย ประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายศาสนาหลากหลายชาติพันธุ์ที่เข้ามาตั้งรกรากสร้างครอบครัวบนผืนแผ่นดินไทยอาจกล่าวได้ว่าเป็นคนไทยเต็มตัวไปแล้วหนึ่งในนั้นก็คือบ้านน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ชุมชนขนาดเล็กแบบมินิมอลชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรมพุทธมุสลิมจีน ที่อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและกลมเกลียวเป็นชุมชนที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าแสวงหาดังเช่น ที่มาของแขกจามกับคำกล่าวที่ว่าจามสิ้นชาติแต่ไม่สิ้นเผ่าพันธุ์คืออะไรนั้น ไปร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
ช่วงตอนต้นของรัตนโกสินทร์เนี่ย เรายังมีความ ที่ต้องสู้รบ กันกับเขมร กับยวน ซึ่งสมัยนั้นไม่เรียกเวียดนามเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เรียกกัมพูชาก็เรียกเขมรกับยวนในประวัติศาสตร์ทุกเล่มก็เขียนอย่างนั้น ทีนี้เขมรกับยวนเนี่ยมาทางไหน ก็มาทางน้ำ มาทางทะเล ก็มาถึงตราดเนี่ยซึ่งก็เป็นเมืองหน้าด่านเนาะ ก็จะมีการสู้รบกัน จนกระทั่ง ใน ช่วงรัชกาลที่สาม พระองค์ก็เห็นว่า เออถ้ามันมีการขัดแย้งกัน อย่างนี้โดยไม่รู้จักจบเนี่ย ท่านก็จึงมีพระราชโองการ สั่งให้มีการสร้างป้อมปืน จะเป็นป้อมเล็กป้อมน้อยตามแนวชายฝั่งทะเลทั้งหมด ที่ตราดเราก็ได้ถูก เป็นจุดกำหนดให้ตั้งทีนี้ จุดตราดเนี่ยเป็นจุดปะทะกันเนี่ย สมัยนั้นการสงครามเนี่ยใครชนะก็กวาดต้อนคนแพ้ไปเป็นเฉลย แล้วก็ใครแพ้ ก็ต้องยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็กวาดต้อนกันไปกวาดต้อนกันมาเนี่ยก็มี พี่น้อง ซึ่งปัจจุบันนี้เราเรียกว่า ไทยมุสลิม แต่สมัยก่อนเราเรียกแขก จากเมืองกำปงจามเนี่ย หัวหน้าของเขาเนี่ยก็คงจะคิดอ่ะ บอกมัวแต่ถูกกวาดต้อนไปมาเงี้ยก็คงไม่ไหวละ ก็คงจะต้องหลบหนีการกวาดต้อนซุกซ่อนโดยหาทำเลที่ ที่หมู่บ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยมันมีลำคลอง
อืม
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นท้องอ่าวเมืองตราด ท้องอ่าวเมืองตราดเนี่ยมันจะมีลำคลองสามลำคลอง มาอยู่ใกล้กัน คลองท่าตะเภา คลองน้ำเชี่ยวแล้วก็คลองท่าประดู่ ไอ้สายคลองสายกลางเนี่ย คนหลบหนีมาเนี่ยมันก็ต้องหาทำเลซ่อนเล้นให้ให้ให้มิดชิดเนาะ ก็ ลัดเลาะด้วยด้วยเรือเนี่ยเข้ามาจนกระทั่งมาเห็นทำเล ที่มันสงบที่บ้านน้ำเชี่ยว ซึ่ง ชุมชนแห่งนี้มีชาวพุทธตั้งรากฐานอยู่เดิมแล้ว อันนี้พี่น้องไทยมุสลิมหรือแขกจามที่เข้ามาเนี่ยก็มา ตั้ง บ้านเรือนหรือมัสยิดที่ป่าชายเลน
ครับ ครับ
โดยใช้ไม้ในป่าชายเลนนั่นแหละจะเป็นโกงกลางจะเป็นไม้สารพัดยกทั้งมัสยิดยกทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ก็อาศัยเพื่อหลบภัยสงคราม
อืม
ทีนี้การหลบภัยสงครามนั้นน่ะมันไม่ใช่ชั่วชั่วระยะเวลา นิดเดียว อยู่แล้วมันมีความมั่นคงมันมีความสุขดีก็ต้องอยู่ต่อไปทีนี้ถามว่าพี่น้องเอ่อแขกจามเหล่านั้น จะเอาข้าวที่ไหนกิน ทีนี้แขกจามเนี่ยเขาเก่งอยู่เรื่องคือเรื่องทางทะเล นั่นก็คืออาชีพประมง
ประมง อืมครับ
อ่า ดังนั้นการหาปลาหาปูกุ้งหอยเนี่ยเมื่อได้มาเนี่ยจะทำไงเนาะถึงจะได้ข้าว ซึ่งคนน้ำเชี่ยวมีทุ่งนาใหญ่โต มีสวนมีป่ามีน้ำจืด ดังนั้น ไอ้ปัจจัยของการดำรงชีพนี่แหละ มันเป็นสะพานเชื่อม ทำให้แขกจามกับคนไทยพุทธ
อืม
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยน
อืม
เพื่อการอยู่รอด
เริ่มรู้จักกัน
เริ่มรู้จัก
ครับ
ก็เกิดการเชื่อมโยงกันโดยธรรมชาติ
อืม
การเชื่อมโยงกันโดยธรรมชาติมันก็ รู้จัก มักคุ้นกันแต่ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาเราทำให้รู้ว่าเรามีความแตกต่าง โดยเฉพาะภาษา และก็ศาสนา รวมทั้งวัฒนธรรมบางส่วน
อืมครับ
ไอ้ตัวเนี้ยที่อื่นเนี่ย เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการอยู่ร่วมกันอย่างมาก
ครับ
แต่ที่นี่ไม่ใช่ เรื่องศาสนาเนี่ย มันเรื่องของใครของมัน
อืม
มันไม่จำเป็นจะต้องให้มาเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นตัวเชื่อมก็คืออาหาร
ครับ
โดยไม่ต้องมีโครงการ โดยไม่ต้องมีใครมาส่งเสริม มันจะกลืนกันไปโดยวิถีชีวิตเหตุการณ์เหล่านี้สืบเนื่องกันมาสองร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
ก็เชื่อมกันอย่างนี้ นอกจากพี่น้องไทยมุสลิมปัจจุบันมาจากแขกจามแล้วเนี่ย เอ่อเมื่อครู่นี้ลุงพูดถึงเรื่องท้องอ่าวเมืองตราด
ครับผม
ท้องอ่าวตรงนี้มันเป็นทำเล ที่ตั้ง ของการจอดเรือที่ปลอดภัยจากลมมรสุม เพราะทางด้านทิศตะวันตกนั้นมันเป็น เทือกเขาของเกาะช้าง
ครับ
มีเกาะแก่งมากมายที่บังคลื่นบังลม และเส้นทางของตราดตรงนี้เนี่ยพ่อค้าจีนเนี่ยที่มาจากต่างประเทศจะต้องเดินทางเข้าไปค้าขายในกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาหรือกรุงเทพก็ตามเนี่ยต้องอาศัยน่านน้ำตรงนี้ ฉะนั้นการที่คนจีนจะหลบคลื่นหลบลมแล้วก็มาปักหลักปักฐานเป็นพ่อค้าเป็นที่สำรองสินค้าเป็นคลังสินค้าชั่วคราวเนี่ยก็เกิดขึ้น
ปัจจุบันอยู่ตรงไหนอะครับ
ปัจจุบันก็มีศาลเจ้าพ่อ
ครับ
น้ำเชี่ยวศาลเจ้าปากลัดเป็นศาลเจ้าตำบลที่สวยมาก
โอเคครับ อืม
โดยโดยพี่น้องคนจีนก็ช่วยกัน
ก็เลยจึงเกิดเป็นสาม
เกิดเป็นสามวัฒนธรรม
วัฒนธรรมโอ้
อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
ครับ
แล้วทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่า มันเป็นวัฒนธรรมที่หาดูได้ยาก คือทั้งสองสองกลุ่มคนนับถือศาสนาไม่ตรงกันเนี่ยนะ
อืม
เเราจะไม่เอาข้อห้ามหรือเงื่อนไข ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการ ไม่คบค้าสมาคมกัน นอกจากแต่งงานกันแล้วแลกเปลี่ยนอาหารกันแล้วเนี่ยประเพณีที่เกี่ยวกับศาสนา พี่น้องไทยมุสลิมเนี่ยเวลาถือศีลอด เขาก็จะไม่รับประทานอาหารในเวลากลางวัน จะรับประทานอาหารเมื่อหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว พี่น้องไทยพุทธ ส่วนที่คุ้นเคยกันก็รู้ว่าพวกถือศีลอดเนาะอ่าก็หาผักหาผลไม้หาอะไรไปฝาก
โอ้
อ่าหรือเอาไปขาย
ครับ
ซึ่งพี่น้องไทยมุสลิมเนี่ยจะอยู่กับบ้านไม่อยากไปไหนเพราะออมออมกำลังไว้ แต่เพราะถือศีลอดหนึ่งเดือนเนี่ยพืชผัก ที่ชาวพุทธปลูกไว้เนี่ยก็เอาไปเสิร์ฟกันถึงชุมชนเลยทีเดียว
อือหือ
ในเวลาเดียวกันในเทศกาลดังกล่าวพอพี่น้องไทยมุสลิม ออก จากฤดูถือศีลอด
ครับ
ก็จะมีการทำขนมทำกับข้าวอะไรอร่อยอร่อยเช่นแกงมัสมั่นบ้างของหวานบ้างนี่พี่น้องไทยมุสลิมเขาเก่งมาก
อืม ครับผม
ก็จะหิ้วปิ่นโต อ่าเอามาฝากพวกเรา
อืม
นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่มันผูกสายใยของความ ความเป็นเพื่อนกัน
เอกลักษณ์อัตลักษณ์เด่นของสองชุมชนเนี่ยครับ อยู่ตรงไหนฮะ
เป็นคำถามที่ตอบยากมาก เพราะถ้าคุณมาฉาบฉวยเนี่ยคุณจะไม่เห็นสิ่งที่ลุงจะบอก
อืม
คืออิสลามเนี่ย หรือพุทธเนี่ยเราอยู่กันจนกลมกลืนจนเราไม่รู้ว่า คุณเป็นพุทธหรือเป็นอิสลาม
นี่ไงครับ
เวลาเราไปเจอกันตามตลาดไปเจอกันตามที่ชุมนุมต่างๆเนี่ยจะโผล่เข้ากอดกันพูดแล้วขนลุกมันเป็นภาพของเรา เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมันเป็นอะไร แต่ถ้าคุณถามอย่างเงี้ยลุงจะบอกนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ลุงเห็นมาโดยตลอดว่ามันเป็นจุดเด่น เราจะกอดกัน แม้ว่าวันนี้คุณจะพัฒนาการแต่งกายของคุณไปใส่ฮิญาบไปอะไรแล้วแต่ ก็ยังเป็นยังเป็นคนที่เรากอดคุณได้อยู่แต่สิ่งนี้ที่อยากจะฝากมากๆเนี่ยเขาจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามฮินดูพราหมณ์อะไรนั่นเป็นเรื่องของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ จะมาโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามาเป็นสัตว์ร่วมโลกเดียวกัน นั่นเราเป็นพี่น้องกันนะครับโดยทางตรงทางอ้อม แล้วก็คนเราอยู่บนโลกใบนี้โดดเดี่ยวไม่ได้ มันจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน โดยการพึ่งพาอาศัยกันอย่าไปดูที่รูปลักษณ์ เอาหัวใจเป็นสื่อเป็นสะพาน เขาทุกข์ เราก็รู้จักทุกข์เขาสุขเราก็รู้จักสุข เขาดีใจเขาเสียใจเพราะเขาคือเพื่อนของเราและท่านจะอยู่อย่างมีความสุขเดินไปไหนมีแต่เพื่อน ไม่มีศัตรูหรอกมีแต่รอยยิ้มอยู่กันไม่ถึงร้อยปีนะครับรักกันเข้าไว้
พวกเรานะครับเป็นมุสลิม เชื้อสายมาจาก กัมปงจาม นะครับ ซึ่ง เราได้อพยพมาทาง เรือนะครับได้มากันประมาณสามกลุ่มแต่ทยอยกันมาเป็นระยะระยะนะครับเป็นช่วงๆแขกจามก็หมายถึง เขมรนั่นแหละเขมรจามนะครับ ก็เมื่อก่อนนะ ตามที่เขาเล่าผมก็เกิดไม่ทันนะฮะว่า จามเนี่ย มันเป็นเมืองที่ใหญ่โตมีความเจริญละมากนะครับหลังจากนั้นก็เมื่อมันเจริญมากจนกระทั่งถึงจุด ที่มีการเกิดสงครามเวียดนาม ยวนกับ นะเขมรเขารบกันสงครามเนี่ย เรียกว่าสงครามเวียดนามนะครับ จนกระทั่ง เราก็ เกิดล่มสลายพูดง่ายๆนะครับ
อืม ครับ
ล่มสลายและในขณะนั้นก็เราก็อยู่ในอาณาของพวกพราหมณ์ด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อมันเป็นมันสงคราม มันเกิดขึ้น การปฏิบัติการดำเนินชีวิตมันก็ ย่อมไม่สะดวกแล้ว หลังจากนั้น ก็ได้ย้ายโยกย้ายกันมานะครับเรามาทางเรือนะครับ
อ๋อครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวมุสลิมที่นี่เป็นแบบไหนยังไงฮะ
ครับ โอ้ชีวิตหลักๆก็คือเราเราเรื่องของการประมงนะครับเพราะเรา จะมีความชำนาญในเรื่องเกี่ยวกับการเดินเรือพวกทะเลประมาณนั้นแล้วก็แม่บ้านแล้วก็ แยกย้ายกันไปประกอบอาชีพไปค้าขาย
อื
ที่ตัวจังหวัดประมาณนั้นนะครับ
ม สถานที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับแล้วมันมีประวัติเรื่องราวความเป็นมายังไง
สมัยก่อนเนี่ยสมัยเดิมเราเราจะเรียกกันว่าสุเหร่า นะครับ
มีอายุประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณตั้งแต่เกิดมาก็มีแล้วเนี่ยประมาณ นี่แหละ สองสองร้อยขึ้น
สองร้อยกว่าปี
นะครับ
การละหมาดคืออะไรครับ
ละหมาดคือการ ขอพรต่อพระเจ้านะคำว่าเมื่อก่อนมันเป็นคำว่านมาส นะหลังจากนั้นก็เรียกกันเพี้ยนว่าเป็นละหมาดภาษาไทย นะครับ
อืม
หรือภาษาอาหรับเรียกว่าอัสซอลา นะครับก็คือละหมาด ละหมาดคือบทขอการขอพรต่อพระเจ้าเพราะท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้เปรียบเอาไว้ได้สอนเอาไว้ว่าการเหมือนกับเราที่ ก็จะถามว่ามีถามบอกกับซอฮาบะห์ว่าถ้ามีคนอาบน้ำละหมาด คนอาบน้ำชำระร่างกายวันละห้าครั้ง ก็ถามว่ามันจะมีสิ่งสกปรก ติดตัวอยู่ที่เขาไหม
อ่า
อ่าก็เช่นเช่นการละหมาดห้าห้าเวลา
ห้าเวลา
ต่อวันนะครับเพราะมันจะไม่มีเวลาที่เราจะไปทำ ทำบาปไปทำผิดไปฝ่าฝืนเรื่องศาสนา
บทที่พูดออกไมค์เมื่อสักครู่
อ่าครับครับประการอันแรกเขาจะบอกว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺผู้ยิ่งใหญ่ การที่สองอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดอิลลอนอกจากอัลลอฮ์องเดียว วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับแล้วก็ถึงบทว่าฮัยยะอะลัสศอลาถึงเวลาละหมาดแล้วที่เราจะต้องมาประกอบศาสนกิจ
อืม ครับ
นะครับเป็นหน้าที่แล้วก็ฮัยยะอะลัลฟะลา มา มาสู่การมาสู่หนทางแห่งชัยชนะกันเถิด
ครับ
แล้วก็ลงท้ายด้วยอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นี่คือบทครับ
อืม อืม
คำแปล
สถานที่แห่งนี้ครับประกอบพิธีการอะไรบ้างตรงนี้นอกจากละหมาด
เรื่องมีเรื่องที่หลักก็คือเรื่องการละหมาด
อืม
เป็นที่ประชุมเป็นที่การเรียนรู้
อ๋อ
นะครับเรื่องของศาสนา
ครับ
เราตอนเย็นๆเราจะเห็นเด็กๆของเราลูกหลานเรามาเรียนมามีการเรียนการสอนที่นี่
อืมได้เลยครับ
นะครับ แล้วก็ มีการเรื่องของการสมรสนะ
อืมแต่ง
เรื่องของการตายหลังการตายเราก็มาไว้ที่นี่
อ๋อที่เด่น อืม
นะครับเพราะเรื่องการตายเราไม่ได้เอาไว้อย่าง เราจะวันเดียวแล้วก็ไปฝังแล้ว
คำว่ามุสลิม
มุสลิมแปลว่า
แปลว่าอะไรครับ
ผู้ผู้ยอม ตนพร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักการของศาสนาตามพระบัญญัติ
อ๋อชัดเจนมากครับ
ครับผม ชัดเจนนะครับ
เรามีการสร้างผู้นำในท้องที่ท้องถิ่นตรงนี้ยังไงครับ
ผู้นำนะมันเกิดได้จากจะต้องหนึ่งองค์ประกอบการเป็นผู้นำจะต้องมีความรู้ เป็นผู้ที่ สบุรุษ ให้การ เชื่อถือ นะครับแล้วก็ มีเป็นคนที่อะไรนะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยสามารถเข้ากับพี่น้องต่าง ต่างศาสนิกก็ได้
ครับ
นะครับ
เริ่มจากอะไรครับการที่จะเข้ามา
เริ่มจากการคัด คัดคัดสรร
จากพี่น้องชาวมุสลิม
อ่าใช่ใช่มุสลิมในในชุมชนเป็นผู้คัดสรรครับผม
เลือกเข้ามา ครับผมมีตำแหน่งอะไรบ้างครับ
มันมัสยิดมีตำแหน่งหลักๆก็ อิหมัม นะครับคอตีบแล้วก็บิลานและก็คณะกรรมการอีกสิบสองท่าน
อืม
ครับ
ท้ายนี้ก็คืออยากจะ ถามเคล็ดลับครับความเป็นอยู่ของวิถีชีวิต ของ พื้นที่ที่นี่ว่ามีความเป็นอยู่ยังไงที่มีความปองดองกลมเกลียวเหมือนพี่เหมือนน้องกันระหว่างชาวมุสลิมและ ชาวพุทธ
ครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง บอกกับพี่น้องที่เคารพทุกท่านว่า สิ่งสำคัญที่ในการอยู่ร่วมกัน ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการเปิดใจกว้าง การยอมรับซึ่งกันและกัน นะครับปัญหามันจะไม่เกิด สอง วิธีการคือพยายาม นำไม่ว่าท่านจะเป็นพี่น้องชาวพุทธก็ขอให้ท่านเอาหลักการของศาสนานะไปดำเนินชีวิตนะครับส่วนผมพี่น้องมุสลิมที่ผมพยายาม สอนในเรื่องของการศาสนาเขาก็เอาเรื่องศาสนาไปดำเนินชีวิตกันปัญหามันจะไม่เกิดปัญหาที่มันเกิดเพราะเราไม่ได้นำเอาหลักการของศาสนา มาดำเนินชีวิตเรามีความสำคัญหนึ่งก็เพราะเราเข้าใจกัน นะครับ ความที่การต่างปฏิบัติได้ให้เข้าใจเลยว่าจุดหมายของศาสนาน่ะคือต้องการให้คนเป็นคนดี
เป้าหมายของเราคืออะไร
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับแต่ให้รู้เป้าหมายว่าเราคืออะไรกันแน่
อืม
เออยังไงครับ พอเรารู้ปั๊บเราก็ยอมรับซึ่งกันและกันได้ เขาปฏิบัติของท่านท่านก็ปฏิบัติไปเพราะอิสลามเขา ศาสนาของท่านท่านก็ปฏิบัติศาสนาของเราเราก็ปฏิบัติต่างคนต่างทำก็จบนะครับ
อืม เราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นั่นหมายความว่าโต๊ะอิหม่ามกำลังจะหมายถึงของทางชาวพุทธก็ปฏิบัติของชาวพุทธ
ครับ
พี่น้องชาวมุสลิมก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เขามีมีไว้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แต่ทั้งสองศาสนานี้ต้องใจกว้าง
ใจกว้าง
เปิดรับกัน
อ่าใช่ครับ
มีมานานแล้วใช่ไหมครับ
มีตั้งแต่บรรพบุรุษนู่นเลยครับมันเรื่องของศาสนาโดยตรงเลยเพราะเราต้องมีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่เราจะดีคนข้างเดียวไม่ใช่อิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นสอนให้เผื่อแผ่เมตตาพุทธไม่มีอะไรแล้วถ้าเรามีเอาไปให้เขาไปช่วยเหลือเขา
อืม
คือนี่คือหลักของศาสนาครับผม ดังนั้นก็อยากจะให้พี่น้องที่ ดูนะครับและพี่น้องที่ต้องการจะเรียนรู้หรือมา เที่ยวนะครับที่หมู่บ้านน้ำเชี่ยวนะครับก็ก็ขอเชิญให้ท่านทั้งหลายได้มานะครับมาดูที่นี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน ที่เรากำลัง พยายามนะครับจะสร้างสรรค์ในสิ่งที่ให้ชุมชนหมู่บ้านน้ำเขียวของเราเนี่ย ก้าวไปข้างในและก็สิ่งที่ขาดว่างขาดหวังทุกสิ่งอย่างก็เราพยายามพัฒนาคนนะครับเป็นเป็นหลักนะครับเพื่อทำการเห็นอนาคต เราจะอยู่สักเท่าไหร่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ในสิ่งที่สามารถเป็น ลูกหลานเอานำเอาตัวอย่างของเราไปสานต่อ ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ผมอยากขอบคุณท่านที่ท่านใดมาเลือกอยู่สถานที่น้ำเชี่ยวแห่งนี้ นะฮะจนปัจจุบันเราก็พยายามจะดำเนินการสานต่อจาก บรรพบุรุษนะครับเราก็อยาก ที่ทำมาได้จากหลังเล็กๆจนกระทั่งมันสามารถจุได้เป็น หลายหลายหลายร้อยคนนะครับและก็เราก็พยายามจะพัฒนานะครับต่อยอดจากท่านที่ท่านได้เอา อิสลามนะครับมาไว้ที่นี่นะครับแล้วก็จนกระทั่งอิสลามได้ขยายไปนะครับแล้วก็เราสามารถอยู่กับพี่น้องของต่างศาสนิกได้อย่างไม่มีปัญหานะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องขอบคุณท่านนะครับที่ท่านได้ มาอยู่ที่นี่
ต่างถิ่นต่างศาสนาต่างที่มาต่างวัฒนธรรม แตกต่างอย่างลงตัว อยู่ร่วมกันอย่างสันติและปองดองเป็นพี่น้องร่วมชาติมากกว่าสองร้อยปี บ่มเพาะและสร้างเสน่ห์วิถีชีวิตเรียบง่าย หากแต่วิถีชีวิตที่ดูจะธรรมดานั้น ช่างมีเสน่ห์เหลือล้น ทั้งหมดนี้คือชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวและบ้านแหลมมะขามอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด